ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซาร่านุสลานะคะ ก็เป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สค่ะ ค่ะ ซาร่านะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มอะค่ะ ก็คือ VIVA plus นะคะ ก็เป็นน้ำองุ่นที่มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ และที่คือมันจะมีเปลือกองุ่นด้วยที่ผสมลงไปในนั้น และความเข้มข้นเนี่ยก็เลยทำให้เรา มีความสดใสแล้วก็ไม่แก่ด้วยก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ก็คือดื่มแล้วสวยด้วย ถ้าผู้ชายดื่มก็จะหล่อด้วยค่ะ
ต่ายชัชดาพรค่ะ ก็วันนี้นะคะมีโอกาสได้มางานนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านด้วย รวมถึงท่านประธานด้วยนะคะ ต้องบอกว่าต่ายเนี่ยเป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเยอะมาก แล้วก็พยายาม ทดลองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเหมาะกับอะไร แล้วก็สภาพผิวคนไทยนั้นเนี่ยเหมาะกับอะไรที่สุดนะคะต่ายก็เลยค้นพบว่าอะไรก็ตามที่มาจากธรรมชาตินั้นเนี่ยดีที่สุด ต่ายก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่เป็นสารเคมี ก็เลยเลือกที่ใช้สบู่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสบู่ตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรอย่างน้อยเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าไม่แพ้แล้วก็ดีต่อสภาพผิวค่ะ อยากให้ลองกันดูนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับน้องอนนานะคะ น้องอนนาณัฐธิดาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแอร์โฮสเตสอยู่นะคะ จากที่เป็นแม็กสาวแม็กซิมมาก่อน แล้วก็พลิกตัวเองเป็นแอร์โฮสเตสแต่ตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณก่อนเลยขอบคุณพี่เก้งแล้วก็พี่โนอานะคะ ที่แนะนำให้เรารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆวีว่าน้ำดื่มวีว่าสกัดจากเบอร์รี่นะคะ ทานแล้วก็ทั้งสวยทั้งรวยค่ะ ก็อยากให้ลองได้ทานกัน แล้วก็จะได้รู้ว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยหาได้ในนี้ค่ะ ง่ายๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะวีว่านะคะ